เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจบตรงนี้แหละ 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 มันจบตรงนี้แหละตัวผัวข้าผัวไทย
ครับ
เปิดมาก็เครื่องบินตก My God เป็นยากดประสาท โอเค กินทีนิด โอ้โห เจ๊ กระดกหมดขวด เจ๊ใจเย็น ยากดประสาทนะ ไม่ใช่เครื่องดื่ม M100 เฮ้ย ขายกันแบบสะดีดสะดิ้งด้วยโคตรเท่
I'm sorry. I will be still.
Salim, I have you. I have you.
ใครแฮปผัวกู ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ชอบใจเลยวะทิ้ง เออ โอ้ ของเล่นเด็ก รื่นรื่น รื่น โอ้ ไม่เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงแบบพวก นิยายของเลิฟคราฟ พวกคาทูลูอะไรเงี้ยนะ โอ้ไม่ไม่ไม่อย่าเป็นสลิมอย่า ไม่ไม่โอ้ my god เออถอดแหวนมารูดซับเรียบร้อย ขอให้หลุมนี่ไม่ใช่หลุมที่สล็อตมันกำลังขุดแล้วกัน โอ้สล็อตมึงขุดอะไรวะเนี่ย นางโดนหินทับขนาดนั้นถ้านางไม่ตายแสดงว่านางเป็นเฮอร์มันครูซแล้วนะครับ ไปจบเกม เรียบร้อย easy easy เก้าอี้เวนออกไว้เกะกะ เกะกะ โอ้โห holy shit ไม่ทำแบบนั้นน่ะไม่ทำตัวแบบนั้นน่ะฮะไม่ทำตัวแบบนั้น โอ้โหทำตัวเร็วมาก ตัวเร็วแบบเกินเบอร์อ่ะ จริง เกินเบอร์ไปเยอะจริง Lock the damn door meaning มันหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับคำว่า lock the damn door หมายความว่ามันกำลังล็อกกูไว้กับตัวเหี้ยอะไรที่มันกำลังจะมาล่อหน้ากูอย่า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 ทำร้ายหนูอย่าทำร้ายหนูอย่าทำร้ายหนู ไปละ Holy shit โอ้โหโห Holy shit เกมค้างคนคือเกม Amnesia ค้างทุกคน โว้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  เอา โอ้โอ้เออเมื่อกี้คือโดนแท่งเหล็กเสียบใช่ไหม โอ้มือนี่หว่า เฮ้ย ไม่หมอกเขียว ไม่สายดูดอย่าดิ้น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 อยู่เฉยๆเจ๊อยู่เฉยๆ โอ้ไม่มันไม่ใช่สายดูดมันคือพลังของ The Orb เห็นเอ้ย โอ้ โอ้ ดูจากการที่พวกมันเอามาทำแล้วน่าจะขาดเยอะเลยเพราะว่าการที่สร้างมนุษย์ต้องใช้คาร์บอน 20 กิโลกรัมนะแอมโมเนีย 4 ลิตรนะน้ำมะนาว 1.5 กิโลกรัมฟอสฟอรัส 100 กรัมนะ ว้าวอะไรอ่ะ อู้มี The Orb มาหนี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 ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะแต่ผมจะเรียกว่า The Orb แล้วกัน เพราะมันเป็นพลังที่มาจากไอ้ก้อนเวรที่เราเพิ่ง ไปขโมยจากเขามาเนี่ย แม่งเอ้ยไม่น่าหยิบมาเลย อ๋อ หนีหนีหนี หนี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  โอ้ยเวน อย่าหนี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 ก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน The Orb กำลังไล่มาแล้ว The Orb กำลังไล่มาแล้ว รู้ โอ้ เวทไอ้เอาไป โอ้ เอ้ยเร็วเบ่งพลังเฮอร์โมนคูสเตอร์มีออกมาสิ เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  ไป จริงด้วยริชาร์ด เออ จะมีชีวิตอยู่ได้ไงเอ้า เฮ้ยมันรู้จักเรา
It knew me. It knew me.
How can you live ไม่รู้ โอ้ shit จะไปรู้ได้ไงอะบอกกูสิ ไม่สภาพอย่างมึงกูต้องถามมึงมากกว่ามึงอะ มีชีวิตอยู่ได้ยังไง โอ้
No way out! I'll wait for you. I can wait. How much time do you have? Tarsi!
แค่นี้เหรอ แค่นี้เลย <laughs> ชิ กูกลัวมึงนะแต่ว่า มึงหมดความน่ากลัวตอนที่มึงแบบข้ามแบบเยอะมากแล้วกูแบบ โอเคมันมีสมองแล้วกูรู้สึกแบบโอเค มึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะมึงพูดได้ เดินโชว์ อยู่ในนั่นไปแหละโง่ ฮ่าฮ่า อย่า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 ว้าว ออกไปซะ ไป ไป เออ กูกำลังหนีมึงอยู่นี่ไง ได้โปรดได้โปรดที่อะไรมึงไล่กูขนาดนี้ คุยกันดีๆตั้งแต่แรกกูได้ช่วย ไม่ช่วยมึงแล้ว ไม่ มาคุยกับกู พอแล้วโป้งโป้งเลย โป้งแล้วโป้ง โป้ง โอ้ยเหี้ย วิ่ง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  เจ็ด โอ้เหี้ย วิ่งอยู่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  โอ้ แค่นี้อ่ะ ไม่ต้องก็เหี้ยแล้ว กูก็ว่าอยู่ โอ้ยวิ่งขึ้นไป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  โอ้ นี่ดีกว่า <laughs> ว่าไง หนุ่มน้อย ยะ ฮ่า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  ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาเข้ามาดูในคลิปฉากเด็ดในคลิปนี้นะก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูตัว live stream นะครับผมไลฟ์ เกือบทุกวันนะครับ เกือบทุกวันเพราะว่าบางวันก็ไม่ได้ไลฟ์มาดูตามสภาพร่างกายนะฮะ แล้วก็ ผมถ้าเป็นวันจันทร์นะครับถึงวันพฤหัสผมจะไลฟ์ เป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับ ประมาณทุ่มถึงทุ่มกว่านี่แหละไลฟ์ประมาณนี้นะครับ ส่วน หมายถึงเริ่มไลฟ์นะทุ่มถึงทุ่มกว่าแล้วก็ ถ้าเป็นวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ผมไลฟ์เป็นเวลา1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับก็เวลาก็ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูมากขอบคุณจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกัน
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
ทำมันจบตรงนี้แหละ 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 ทำมันจบตรงนี้แหละสวัสดีครับ
ครับ